สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะ พี่น้องมือนี่เนาะค่ะแอดก็มีข่าวดีมาบอกพี่น้อง FC เนาะหลังจากที่ว่ารอยพญานาคเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ที่ไปที่มาเนาะค่ะ จากคุณพ่อเนาะค่ะก็ตาม หาคุณพ่อจนเจอแล้วเนาะค่ะเขาเอิ่นว่าโศกม่วงเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ตามคุณพ่อมาถึงนี่เนาะค่ะ ลูกเรากับเขาไปรับชมรับฟังเนาะค่ะ เรื่องราวเนาะค่ะ เป็นไปมาเรื่องรอยพญานาคเนาะค่ะเรื่องงูใหญ่เนาะค่ะ จากคุณพ่อพร้อมๆกันเลยเนาะค่ะ
เอาสวัสดีครับพ่อแก้วสวัสดีคร
สวัสดีค่ะพ่อั
สวัสดี
บ
แก้วสวัสดีค่
ครับ ส
นะครับก็
ะ
วัสดีครับ
ขอสวัสดีอยังเป็นทางการครับผม
ฮะ
นะครับกับโอ้นำอันนี้คือภารกิจ
อ๋อนี่มันตรงนี้
ติดตามนำรอยพญานาคด้วยครับนี่ คือพ่อแก้วก็ฮู้แล้วเนาะว่าเกิดห้อยพญานาคขึ้นที่บ้านของคุณยาย
ครับ
นะครับ ก็คือบ้านของแม่ยาย
ครับ
เอิ้นแม่ยายบ่คือแม่ยายเนาะแม่ยายครับแม่ยายของพ่อแก้ว
แม่ยายครับ เอิ้นเอิ้นแม่ยายครับ
เอิ้นแม่ยายนะครับ ก็คือแม่ของภรรยา เรียกว่าแม่ยายนะครับ อันนั้นก็คือกับกับฮู้แล้วเนาะ
ครับ
บ้านนี้ผมเขาไปหาคุณยายเด้เพิ่นบอกว่าอ่าไปถามความฝันคุณยายฝันบ่เนาะปกติโดยปกติแล้วเนี่ย การที่จะมีร่องรอยพญานาคเกิดขึ้นที่บ้านหลังใด นั่นต้องมีเหตุนะครับ ต้องมีเหตุอีหยังสักอย่างหนึ่งเพิ่นค่อยจะไปปรากฏนะครับบ้านนี้คุณยายบอกว่ายายบ่ฝัน ลูกเขยฝัน ลูกเขยนอนอยู่หน้าแต่ว่าเพิ่นฝันนะครับ บ้านนี้ก็เลยนี่แหละครับ อยากจะมาฟังความฝันของพ่อแก้วก่อน
โอ้อยากมานำนำหาความฝันวันต่อครับ
นะครับ แมนครับตามหาความฝันคือว่าฝันดีแท้
ครับกับกับฝันอยู่ครับ ฝันว่าผู้เฒ่าใส่สุดขาวเต็มเฮียนอยู่
ผู้เฒ่าใส่ชุดขาวเต็มเฮือนครับ
ครับ แต่ว่าเดี๋ยวเบิ่งเหมือนว่ามันแม่ออกทางเฮาบัดเนี่ย
อืม
บ่ว่ามันแม่ออกวัดอยู่อยู่น้ำบ้านมันต่อมีแต่ทางอื่น
ให้ว่าเป็นคนที่ไม่รู้จัก
ครับเป็นคนที่บ่รู้จักครับ
ครับ
ก็เลยเข้าไปบ่ทันได้ฮอดประตูดอกเลยไปส่องเบิ่งห้วยบ่แม่นไทบ้านเจ้าของตัวว่าซั่น
ครับ
ฝันกับฝันว่ายาวดอกครับ
ครับผม
ฝันฝันว่ายาวบัดนี้ผมได้ส่องเข้าไปบัดนี้ผู้เฒ่าเจ็ดแปดคนบัดย่างเป็นแถวน้ำห้วยนั่นแหละครับย่างต่อดากกันต่อดากกันเป็นรุ่นมาเป็นรุ่นมา
บู๊ยขนลุก
อืม
สิสิเป็นเป็นคนว่าเฟี้ยงกันครับสิเป็นผู้ผู้สูงคอยไหลลงมา
อืม ค่ะ
ค่ะ
แปดคนครับ
แปดคน
ครับ
อืม
โอ้
แปดคน
เป็นเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายครับ
ผู้ชายผู้หนึ่งนนั้นเป็นผู้หญิงครับ
ผู้ชายหนึ่งคน
ครับ
ผู้ชายนี่อยู่หัวอยู่ท้ายหรือว่าอยู่กลาง
อยู่หัวครับ
ให้ว่าผู้ชายยางน้ำหนา
ครับสีสีนงจงกระเจียวสีขาวมา
อืม
เหน็บอ่าใส่ผ้าจงกระเบนสีขาว
ก็ตรงกับเรียนครับ
ครับ ผ้าจงกระเบนสีขาว
ครับ
แล้วก็ใส่ เสื้อกับเสื้อขาวบ่ครับ
เสียขาวเบิดครับ
เสื้อขาวหมดทั้งผู้หญิงผู้ชาย
ครับแค่หัวนี่สิขาวเบิดสู่คนคือกัน
หัวขาวทุกคนอีก
ครับ
ขาวคือผมหงอกคือเอาผ้าขาวมัด
งอกงอกเบิดเลยครับงอกสุนขาวเลย
โอ้ผมหงอกหมดเลยค่ะ
แต่ว่าก็เจ้าสิมัดมัดผมแบบมัดเก่าให้มันเป็น้เป็นกว่าทางหลังเบิดสู่คน
โอ เป็นจุก โอ้ผมมวย
ค่ะ
เป็นมวยใช่ไหมคะ
ครับเป็นเป็นมวยครับ
ค่ะ
คล้ายๆพราหมณ์
ฝัน
อืม
ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
ถูกไหมคล้ายๆ พราหมณ์
ใช่ค่ะ
ใช่เพราะข่าวพราหมณ์จะก้าวมวย
มด เก้าเก้าเก้าผมไว้ข้างหลัง
ค่ะ
ครับ
มัดเป็นกระจุกกระจุก
โอ้
ครับ
ค่ะ
สั่น
เป็นเป็นจุกสิมัดแบบพามเลย
หน้ากล้องไหว
ครับผม
แบบพามครับ
พื้นที่มันไม่เรียบ
สิเป็นจังซั่น
ย่างน้ำตรงที่เป็นห้อยเนี่ย
ครับแปดคนเนี่ยสียางน้ำน้ำห้อยเลยหันหน้าออกมาทางประตูครับ
มาแต่ทางไหนค่ะ มาแต่ทางหลังบ้านหรือหน้าบ้าน
มาแต่ทางหลังบ้านหันหน้าออกออกพี่
โอ้ค่ะมองเห็นห้อยนะบอกค่ะ
ครับมองเรียนห้อย
มาจากทางป่ากล้วยหรือว่าตรงทางตรงนั้นอ่าย่ายว่ามันเป็นทางเก่า
ครับ ฟังฟังเฮียนทางนี้กับทางเก่าทางหลังบ้านก็เป็นทางเก่า
หลังบ้านนะ เป็นทางเก่า
ครับ
แต่ก่อนนี่เป็นทางสมัยโบราณที่เพิ่นยางผ่านยางทางเที่ยวเนาะ
ครับ
ทางคนยางเที่ยวเดินเท้านะครับเที่ยวไปเที่ยวมา
ค่ะ
เพราะว่าผมก็บ่รู้ผมก็มาอยู่หกเจ็ดปีนึงเนาะผมผมก็รู้ว่าทางเส้นนี้มันไป
ครับ
ทางหอมเขาเอิ้นทางหอม
ทางใดมาทางใด ครับ
อืม
ทางเดินทางเที่ยวตะกี้มันบ่มีทางตัดคือบ้าน
เป็นทางสัน
ให้ว่าเพิ่นย่างขึ้นมาจากอ่าด่านด่านทางเก่า
เฮา
ครับเพิ่นสิย่างต่อไทยกันสิย่างซับไทยซับไทยไปเรื่อยได้
ครับ
ครับสิย่างย่างเป็นแถวไป
เดินเป็นแถวขึ้นมาเลย
เดินเป็นแถวครับแปดคนเจ็ดแปดคนนะนะผู้
ผู้ชายอยู่ข้างหน้า
ผู้ชายอยู่หน้าผู้เดียว
ครับที่เหลืออีกเจ็ดคนเป็นผู้หญิงทั้งหมด
ครับ ครับบัดนี้อยู่หน้าบ้านที่มีส่วนประมาณห้าสิบลงวันทอนนั่งเต็มอยู่หน้าบ้านขาวจากภาคเลยก็เจ้านั่งอยู่หัน้
โอ เอ้า ให้ว่าแปดคนนี่เดินตามรอยพญานาค
ครับตั้งหากได้
ครับ ตั้งหากเราที่นั่งอยู่ตรงหน้าบ้านกับอ่าชุดขาวกับนั่งอยู่เต็มบ้าน
ครับ แต่ว่าสิเป็นคนหาสิบลงมาพี่วันเถอะ
ครับ
ซุ่มซุ่มนั่งอยู่หน้าบ้านนะ
คือซุ่มที่นางอยู่อายุตั้งห้าสิบต่ำลงไปนะ
ครับครับต่ำกว่าห้า
นะ
อืม
สิบครับ
ครับ
บ่ท่านเฒ่า
ครับ
ค่ะ
วันนี้ผมก็เลี้ยเลยเหลียวเบิ่งกะครับว่าบ่แม่นบ้านเจ้าของว่าซั่นวันนี้ปูปูผู้ออกก้อนมูลเลยหันหน้ามาไหลเลย เพราะว่าเรากินหมากปากแดงเต็ม
อืม
โอ
เตือน
ค่ะ
ไหลจนจนแฟนแฟนได้เอิ่นเลยวัน
้
โอ
ต่อไหลคักไหล
้
ค่ะ
จ้ะ
โอ้ให้ว่าเห็นเพิ่นหันหน้ามาวันนี้ไอ้ปากแดงเพิ่นกินหมาก
ครับ ปากเนี่ยปากเพิ่นกินหมากผู้ผู้ออก
จับเน้น
ครับ
ก้อนหมูนั่นครับ
แล้วก็ไหลย่อยลงมาพร้อม
ครับแดงผมไหลเลยไหลจนเอือกเลย
อืม
ให้ว่าไหลอ่าละเมอ
ตกใจ
ละ
เออ
ละเมอ
ตกใจละเมอ
ละเมอครับ
ละเมอ
ร้อง
เออละเมอร้องครับ
ประมาณนั้นบ่ครับ
ๆสะดุ้งผวาอืมร้อง
ร้องเสียงหลงอะค่ะ
เออร้องเสียงหลงขนาดลับๆ
ผวา
เออ
อยู่ก็ยัง
ครับ จนจนยายได้ปลุกว่าเป็นจังใดเป็นหยังเป็นหยังว่าซั่นยายว่านั้น
ห้องเสียงหลง อื ม
อ๋อ
ครับ มันก็จังซี่ล่ะ
นี่คือความฝัน
ครับนี่คือความฝันได้บอกสู่เมียฟังเลย
นะครับ อืม แล้วเพิ่นบ่ได้เว้าหยังบ่ครับ
บ่ครับบ่ได้บอกหยังผมไหลเราผมกลางนี้เลยกับปลุกเมียนอนบ่หลับเลยเด้บัดเนี่ย
อืม ครับ ย้าน
เป็นเตือนๆเป็นจังใดบ่
บ่ โอ้
หันหน้ามาปากแดงใจวายอยู่ติค่ะ
เออเพราะว่าอาว่าเดือนหนึ่งสองเดือน
ตื่นเลยเนาะ
เป็นใครใครก็ตกใจ
นั่งเที่ยก็บ่เข้าบ้านได้เที่ยนะ
ครับ
ก็เลยไปเห็นขว้างอันนั้นล่ะเอาแต่มือลูกไทยมาให้เบิ่งที่แรก
อืม อืม
ครับ
เอาห้อยห้อยหนักนะวันนี้ว่า
ค่ะ
เบิ่งในโทรศัพท์นั่น
จ้ะ
ค่ะ
อืมบัดนี้หลังจากฝันนั่นแล้ว ต่อมาได้มีฝันอีกแน่บ่ครับ
บ่ครับบ่บ่เนี่ยครับ
บ่ฝันเลย
มีมีแต่งวดนั้นล่ะงวดเดียว
ครับ คือในฝันเนี่ย เพิ่นก็บ่บ่ได้เว้าหยัง
ครับบ่บ่ได้เว้าหยังบ่ได้ถามได้คุยกันเลยวันตัวเพิ่นก็ไปของเพิ่นเลยไปอันนี้เลย
ครับ ครับ อืม แต่ว่านะครับแปดคนนะครับ ที่เดินเดินตามที่เป็นคือจังห้อยพญานาค
เป็นรอยอ่า
ครับ
อ่า เดิน
นั่นล่ะ
อาจจะเป็นทางเที่ยวเพิ่นนั่นแหละ
เดินตามรอยอืม
เกิดเฮ็ดให้เกิดเป็นห้อยนั่นขึ้นมา
ครับ
นะครับแปดคน ผู้ชายอยู่ข้างหน้าผู้หญิงอยู่ข้างหลังสิแปลจังไหนเนาะบานี่แปดคนกับแปดเอาเด้
ค่ะ
ผู้หญิงเจ็ด
ผู้หญิงเจ็ด
ผู้หญิงเจ็ดผู้ชาย
ผู้เฒ่า
ผู้ชาย 1
ผู้หญิง
เฮ้ย
ผู้ชายผู้หญิง
หนึ่งเจ็ดแปด
178
เอ้ย คือตรงแท้
ใช่ตัวเดียวกันเนาะ
โว้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่ารุ่นประเดี๋ยวขอถามอีกนิดนึง
ย
ไอ้ที่ฝันนี่มันเห็นห้อยแล้วเหรอก่อนค่ะ
เห็นห้อยเราครับ
เห็นห้อยแล้วจงค่อยมาฝันเห็น
ครับ
อัน
ที่คนยางน้ำห้อย
ครับเพราะว่าเมื่อนั้นเมื่อนั้นลูกลูกไทยรูปออกมาให้เบิ่งเนาะมื้อแรกเนาะบ่ได้เข้าไปเด้หมู่รุ่นเลยลอยๆเข้าไปไปผู้เดียวก็เลยไปเบิ่ง
ครับ
ก็เลยไปเบิ่ง
อืม
ครับก็เลยไปเห็นก็ออกมาก็บ่เว้าหยัง
ครับ
อืม
ก็เลยเศร้าบ่บ่เว้าอิหยังก็
อ๋อ
ครับ
จ้ะ
เว้ามีแต่ปรึกษากับยายมันแม่นห้อยหยังล่ะยายว่า
จ้ะ
ค่ะ
ซั่นเว้ากัน
ค่ะ เอ่อ คุณพ่อขา ก่อนที่คุณพ่อเห็นรูปของที่ลูกคุณพ่อส่งมาให้อะค่ะ อะไรที่ทำให้คุณพ่อมั่นใจว่า นี่เป็นรอยนาคอย่างที่คุณพ่อพูดเมื่อสักครู่นี้อะคะ
อันนี้คืออยู่บ้านเขาเจ้านับถือพญานาคเบิดครับ
โอ
ครับ
ค่ะ
้
ผมคนบ้านมงแก้วอำเภอโนนสาดจังหวัดอุดรครับ
อืม
ค่ะ
นาคสิไปขึ้นอยู่ข้างเฮียนผมน่ะเฮียน
โอ้
โอ้
ตรงข้ามกันจังซี่ครับ
โอ๊ย ขนลุก
เนาะ
อื
ถึงว่า
ม
คือ
ค่ะ
ตั้งแต่อยู่บ้านเก่า
ครับ
ก็นับถือพญานาคอยู่แล้วหมู่บ้านนั้นนับถือพญานาค
ก็นับนับถือพญานาค ครับ
ที่อยู่บ้านเก่าของพ่อแก้วนี่ห้อยพญานาคก็เคยไปขึ้นคือกัน
ครับ
โอ้
มีบุญสัมพันธ์
ใช่ค่ะ
เพราะว่า
นี่ครับ
แม่นแม่น
เขาเจ้าเอาลงไปสาเพราะว่าอยู่หันเขาเจ้าวันศีลนี่ซุ่มซุ่มนับถือพญานาคเขาเจ้าใส่สุดขาวมาสวดคือจังผมฝันเห็นนี่
อื
โอ
ม
เป็นเป็น้รูปร่างเดียวกัน ผม
ครับ
แมน
ผมมันเล่งไปเบิ่งดาวมันคือคือเหตุการณ์ที่อยู่บ้าน
ค่ะ
จ้ะ
อืม
ค่ะ
วันศีลเขาเจ้าสิผู้เฒ่าเพิ่นจับกลุ่มกันไปสวดมนต์นำขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
อืม
วันนี้ได้ความฝันตัวนี้มันคือกันกับอยู่บ้านคักโพด
ครับผม
อยู่บ้านเขาเจ้าเฮ็ดจังซี่
อยู่บ้านเพิ่นเฮ็ดแบบนี้
ครับ
นะครับ ใส่ชุดขาวแล้วก็ไปไปสวด
ใส่สุดขาว ครับสุดศีลครับ
สวดมนต์
ค่ะ
ให้ว่าในฝันนี่ก็คล้ายๆกันเลย
ครับ
ผมฮู้แล้วนี่ล่ะ เป็นหยังเพิ่นคือมาปรากฏตรงนี้ เพราะว่าในส่วนของหมอแก้วเนี่ย มาก็คือ อยู่บ้านหลังนั้น บ้านก็คือเป็นบ้านหลังนั้นแต่ว่าตรงนี้เป็นที่นา
ครับ ครับ
ก็คือตอนนี้คือมานอนหน้า
ค่ะ
บาดนี้ มีบุญสัมพันธ์กับพญานาค
ครับ
นะครับ เพิ่นก็เลยมาขึ้นตรงนั้น แล้วคราวนี้ครับผม ที่พ่อแก้วเล่าสู่ฟังบาทนี่เอาที่บอกว่ามีสารน้อยๆอยู่ แล้วก็มีคนมาทำพิธีโน่นนี่นั่นเนี่ย ที่พ่อแก้วสันนิษฐานว่าเป็นหยังคือเกิดห้อยพญานาคขึ้นตรงจุดนั้นเนี่ย อาจจะเกิดจากสาเหตุนี้พ่อแก้วเล่าคร่าวๆให้ฟังแล้ว เราสู่ FC ฟังอีกจักรอบหนึ่งครับผม
ครับคือทางเพิ่นสิมาอั่นขอย้ายปู่นี่แหละครับขอย้ายปู่ก็ปรึกษากับหมู่ยายกับแม่ยายกับแฟนนี่อยู่
ครับ
ว่าเฮาเฮาสิเพิ่นย้ายอยู่บ่เพิ่นอยู่นำเฮาโดนแล้วแม่นบ่
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าปู่อยู่นี่ศักดิ์สิทธิ์งัวควายบ่เป็นโรคเป็นหยังนำหมู่จักเที่ยเฮาบนบานไว้
ครับ อื
จ้า
ค่ะ
ม
อ๋อ
บ่บ่ให้ฟ้าลงฟ้าหยัง
ครับ
ค่ะ
ของอยู่หน้าก็บ่เคยเสียจักเที่ยแต่ได้ก็เลยนับถือปู่
ครับ
จ้า
ก็เลยบ่อยากให้เพิ่นมาย้ายปู่ไป
ปู ครับ บ่อย่างไรเป็นมายายปูไป
ครับ
ปูในที่นี้ก็คือภูมิเจ้าที่
เออ
นะครับภูมิเจ้าที่เนาะ
ครับ
คือว่ามีสารหน่อยอยู่หัน
ครับศาลหน่อยนะครับอยู่หัวหน้านี่แหละ
ตอนนี้ยังเหลืออยู่บ่ครับ
ยังอยู่ครับ
เดี๋ยวหลังจากสัมภาษณ์บอกแก้วเสร็จจะไปทายตรงศาลภูมิเนาะครับ ที่เป็นศาลหน่อยกสิให้พ่อแก้วนี่แหละเป็นคนนำไป
เออ
นำผ้าไปไปชี้เฮาจังค่อยสิเห็นเนาะ
ค่ะ
เอาบาดนี้ หลังเพิ่นมาทำพิธีอีหยังครับพ่อแก้ว ที่ว่ามีคนมาทำพิธีนอกจากที่มาขอยงขอใหญ่แล้วคือว่ามีมาทำพิธีอย่างอื่นอีก
เพิ่นมามาเอาเลขคือกันนี่แหละครับเออ
มาทำพิธีเอาเลขนะ
มาทำวิธีมาขอเลขขอหยังนี่แหละ
ถูกบ่ครับ
พระเจ้าถือกหลายตัวครับถือกหลายงวดจนเพิ่นสิขอย้ายปู่กันไปอยู่นำครับพระเจ้าถูกหลายงวดอยู่
ถูกหลายงวด ถ้าถูกหลายงวดติด
ครับ
แต่ว่าคนมาจากทางไหนมาเฮ็ดครับ
ผมก็บ่รู้คือกัน
บ่
ครับก็มาก็ทางไทยเฮามาเนี่ยแต่ว่าเขาเจ้ามาหลาย
เอ้า
มีรถเก๋งรถตอนนั้นมารถที่จอดแตะปากทางจนฮอดศาลปู่พี่เด้
โอ
อ๋อ
เขาเจ้ามา
้ มือที่มาทำพิธีนี่รถจะจอดจากปากทางจนถึงศาลปู
ครับ
มาทำพิธีขอหวยนี่นะ
ครับเขาเจ้ามามาเลี้ยงมาบนปู่ไว้นะ
เอ้าแล้วมานี่ตรงตรงนี้น่ะ
เขาเจ้ามา
เป็นศาลที่อยู่หน้าของพ่อแก้วเนี่ย เพิ่นบ่ได้มาบอกมากล่าวบ่ครับ เพิ่นมาทำพิธีนี่แม่นบ่ตรงหน้าพ่อแก้วแม่นบ่ศาลนี่อยู่ในเขตหน้าพ่อแก้วบ่
ครับ ครับอยู่หน้า
เพิ่นบ่ได้มาเว้ามากล่าวเฮาก่อนทำพิธีบ่
คือ คือปู่เนี่ยไปไปเข้าฝันทั้งพุ่นเพิ่นสิลึงทั้งพุ่นว่าว่าสนดอกเพิ่นไปบอกแต่ทั้งพุ่นบอกเถือกสามตัวก็บอกเถือก
โอ้ทั้งพุ่นนี่คือเถียงหน้าเถียงนั่นถูกป่ะครับ
อ๋อ
นี่ครับเสียงนี่นี่หลังคาขาวๆเพิ่น
ให้ว่าหน้าอยู่ติดกันครับนี่ครับ
โอ
ครับ
นี่นะคะ
้
นั่นนี่
พูดหลังคา
พูนพูน
นี่ครับ
ขาวๆไกลๆพุ่น
ทางนู้นนะคะ
นี่
ไกลๆพูน
มีเถียงนาอยู่หนึ่งก็คือหน้าอยู่ติดกันครับ ผมแต่ว่าปูไปเข้าฝันเถียงหน้าเถียงนั่น
เออ
ค่ะ
เพิ่นสิดึงสิแกนกันบ่คือจังไดก็บ่จักเนาะ
ครับ ครับ
บาดนี้ผู้หน้าเถียงนั่นก็เลยได้ถือกหลายงวดติดต่อกันบ่ครับ
ครับพระเจ้าเสก
อืมแล้ววันนี้กะ
พระเจ้าเสกจังสิบัดพระเจ้ามาเลี้ยงจังสิเพิ่นก็มาเลยนะเพิ่นมาเว้า
ค่ะ
ครับ
เจ้าของหน้าเด้
อืม
ค่ะ
อืม
บัดนี้มันมันส่งส่งสิดังหลายก็เลยถามยายฮะนั่นน่ะเอาเพิ่นเฮ็ดจังใดแล้วว่าซั่น พากันปรึกษากับยาย
ครับ
ค่ะ
ปรึกษากันเบิ่ง
ครับบัดนี้เพิ่นก็เลยว่ามาไปขอยายว่าขอยายซะก็เลยเว้ากันว่าบ่ให้ย้ายอันนับถือก็นับถือนำกันไปนี่ละอยู่นำกันไปนี่ละว่าซั่นเนาะ
ครับ บ่ต้องมาทำพิธีมาย้ายปู่ขึ้นไปไว้ตรงเถียงนาเถียงนั้น
ครับ
บ่ต้องจั่งซี้บ่ครับ
ครับ
ตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้ทำพิธีขอย้ายหรือว่าทำไปแล้ว
บ่ทันได้ทำว่าเพิ่นเพิ่นไปขออยู่แต่ว่าเพิ่นสิย้ายว่าแต่ว่าศาลบ่ให้เพิ่นย้ายไป
อ๋อ
ครับ ว่าบ่ให้เพิ่นย้ายศาลย้ายหยังไปเลย
ครับ มีคำหนึ่งที่พ่อแก้วบอกเนาะก่อนหน้าที่จะสัมภาษณ์ออกรายการเนี่ย พ่อแก้วบอกว่า หรือเป็นเพราะว่าเขาจะมาทำพิธีขอย้ายเพิ่นแล้ววันนี้อาจสิเฮ็ดให้เพิ่นบ่พอใจ เพราะว่าเห็นว่าฮอดมีงูใหญ่แล่นข้ามทางข้ามไปข้ามมา
ครับขามเลยเมื่อเดียวแลนสามสี่เทียเลย จนเหลี่ยมครับ
แล่นข้ามถนน
ครับขามทางแวกเข้าเขามาเนี่ย
ครับ คือมันเป็นถนนอ่าหินแดงเนาะครับเนาะเป็นถนนหินแดง
ขามนี้เลย ครับ อ่า
เวลางูเลื้อยผ่านจั่งซี้ก็เหลือจะเหลือร่องรอยไว้อยู่
อันนี้เพิ่นเพิ่นแลนขามทางยางเลยเนี่ย
ทางยางทาง
ขามเห็นเป็น
ถามทางอย่าง
ลาดยาง
ตัวเลยครับ
จนเหลื่อมอยู่ติ
มอง
อ๋อ
ทางลาดยางบ่ครับ
มองเขามองเขาแว่ลงมาเนี่ย
ทางลาดยาง
ครับกกบกใหญ่เนี่ยแหละกกบกกกเดียวกกแดงอยู่หั่น
ซุมื้อยังเห็นห้อยบ่ค่ะ
บ่เดี๋ยวนี้บ่เห็นครั้บ
โอ
อ๋อจ้ะ
แต่ฝนมาบ่เห็นเลย
ค่ะ
กับพ่อแก้วก็สันนิษฐานว่าหรือว่าเพิ่นจะบ่ค่อยพอใจบ่รึจั่งใดเพิ่นก็เลยสิย้ายเข้าไปอยู่บ้านนำยายก็บ่จัก
ก็ยังว่ายายก็เป็นเป็นแม่วัดเนาะครับเพิ่นก็เป็นอยู่วัดอยู่ว่า
ครับ แม่ออกวัด
ครับเมื่อเพิ่นเพิ่นย้ายพี่แล้วสิเข้าไปอยู่พูนว่าซั่นดอกพากันเว้ากันอยู่ปรึกษากัน
นะครับ
ยังค่อยเห็นห้อยเนาะ
เบิ่งอยู่ ครับ
โอ้ นี่เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมาก ๆ นะครับ
อันนี้ห้อยห้อยกับว่ามันห้อยอันนี้นะห้อยห้อยแน่นทำได้บัดนี้
อ๋อห้อยแน่น
ห้อยแนนที่บ้าน
คือกันเลย
ใช่
ก็แนน
ล่ะครับฮอยอยู่บ้านแม่นบ่
ค่ะเหมือนที่บ้านค่ะ
ครับคือกันเลย
น่าจะจั่งซั้นอันนั้นนี่มีหินบ้าง ขนาดหินก้อนใหญ่ๆน่ะผมไปเห็นน่ะห้อยกดทับลงไปเลยหมายถึงว่า
แม่น
อืม
เรียบเลย
บ่
คองพารวยยังไม่ได้เข้าไปดู
ยัง
ไม่เห็นนะครับ ผมขอไปเบิ่งสามรอบ
ยังอยู่ไหมทุกมื้อ
น้องน้องมาแต่
ตอนนี้ก็ยังอยู่
มาแต่หนองคายหมู่บ้านนี่ก็เข้าไป
พาแวะดูหน่อยเด้อ
รอยอยู่แต่ว่าน้อยลงเพราะว่า
เบิ่ง เพิ่นก็ว่าห้อยพญานาค
อ๋อ
จาง
ครับ
น้องมาแต่หนองคายเข้าไปเบิ่งหมู่บ้าน
ค่ะ
อืม
แต่ว่าก็เดิมที่ที่เพิ่นเว้ามาแต่โบราณเพิ่นก็ว่าคันพญานาคน่ะสินุ่งชุดขาว
ครับ แม่นแม่นแม่น
นุ่งชุดขาวหมดเลยแต่หาลางเที่ยก็ผูกหัวเอาผ้าขาวคือเป็นเป็นสัญลักษณ์นะ
ครับ
ค่ะ
เออ
เอาผ้าขาว
ครับผม
ครับ
ผูกหัวว่าสั้น
ครับ
คำว่าสั้นก็โพกหัว
ครับถ้ามาในร่างของมนุษย์เนาะ
ค่ะ
คนแมน
เพิ่นจะเฮ็ดจั่งซั้นนะครับ
แมน
ครับ
ถ้ามาในกายกายนิมิตนะกายกายนิมิตเป็นมนุษย์
ค่ะ
ค่ะ
สิเป็นรูปร่างนั้น มานี่พ่อแก้วคือว่าตรงจุดนี้มีเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเห็นฮอดของเก่าของหยังอยู่
ครับมันสิมีสวยแตกเป็นไหแตกจังซี่ล่ะครับ มีมีอยู่เรื่อยอยู่
อยู่ เห็นอยู่เรื่อย
มีเครื่องใช้ของสอยจั่งซี้บ่ค่ะ
ครับ
คือว่าสิเป็นเมืองเพิ่นมันมันเพิ่นอยู่นี่คือจั่งใด
เพราะว่าถามแม่ยายแม่ยายก็บ่รู้คือกัน
แต่บ่แน่
เพราะว่าหม้องนี้มันเป็นหยังมัน
ครับ
ค่ะ
สิเป็นปราสาทหรือเป็นบ้านเก่าแม่ยายก็ให้คำตอบบ่ได้
ครับ
ค่ะ
แม่ยายก็อายุปานนั้นแล้วล่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
แม่นแม่ยายก็เฒ่าหลายแล้วก็ยังบ่รู้เนาะ
เพิ่นก็เพิ่นก็ยังบ่รู้
น่าจะเก่ากว่านั้นเนาะ
ไทเฮา
เนาะ
อ่า
จะ
แม่
โอ้ยเก่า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 
เรียกว่าที่เก่าที่กรุ
เขา
เก่าแก่
ประมาณนี้
อ่า ตรงนี้เขาเรียกว่า อ่า โศกหยังก่อนครับ
โศกม่วงครับ
โศกม่วง
โศกม่วง
ครับ
นะครับเป็นเขาเรียกว่าโศกม่วง
โศกม่วง
โศกนี่ก็คือเป็นทางน้ำ
ครับ
เวลาฝนตกน้ำมันไหล ไหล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 แล้วก็จะกัดเซาะดินออกไปแล้วก็จะกลายเป็นโศก หรือว่ากลายเป็นอ่าทางที่ลึกลงไปนะครับคล้ายๆเกี่ยวว่าเป็นคลองก็ยังบ่ทันเป็น
อ่า
นะครับ เพราะว่าหลังจากฝนหยุดฝนหมดกสิกายเหลือแต่อ่าสิเหลือแต่ดินจะบ่เหลือน้ำเป็นทางน้ำไหลแค่นั้นแมันบ่ครับ
ครับ
ประมาณนั้นนะครับ อันนี้คือเป็นโศกนะครับ อืม เอาก็ถือว่า ในส่วนของเรื่องเล่านะครับ เนาะก็น่าสนใจมาก ๆนะครับก็ถือว่าให้ได้หูความเป็นไปเป็นมาแล้วล่ะ เป็นหยังห้อยพญานาคคือไปเกิดอยู่ที่บ้านของคุณยายหรือว่าบ้านแม่ยายของพ่อแก้วนะครับ ก็อาจจะด้วยสาเหตุนี้นะครับ ปูเพิ่นอาจจะย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านก็เป็นไปได้คือกัน
ค่ะ
นะครับแล้วอีกด้วยอีกเหตุหนึ่งคือพ่อแก้วเนี่ยมีบุญสัมพันธ์กับพญานาคอยู่แล้ว อยู่ที่บ้านเดิมนะครับอ่าบ้านหยังหรอครับ
ครับ บ้านมุงแก้วครับ
บ้าน
บุงแก้ว
บุงแก้ว
บ้านบุ้งแก้ว
ครับ
อำเภอ
ตำบลบุงแก้ว อำเภอโนนสาดครับ จังหวัดอุดรธานี
จังหวัดอุดรทางออกขอนแก่น
อืมบ้านบุ้งแก้ว
ครับ
มันสะอาด
อ๋อ
แดนกันกับพอส้นกวางนั่นละ
ครับ
ค่ะ
แดนกับเขาสวนกวางนะครับ ติดกับเขาสวนกวาง ซึ่งบ้านนั้นเพิ่นนับถือพญานาคทั้งหมด แล้วก็มีการทำพิธีอ่าสวดมงสวดมนต์
ครับ
บูชาปูพญานงพญาอ่าปูพญานาค
ครับ
เป็นเป็นประจำแม่นบ่ครับทุกวันศีลบ่ครับ
เป็นประจำครับสุวรรณศิลป์เขาเจ้าเฮ็ดตลอดเลยครับ
นะ อืม นี่ล่ะ เป็นหยังคือมาปรากฏตรงนี้นะครับ การที่พ่อแก้วได้มา มาอยู่ที่บริเวณนี้นะครับก็ให้ถือว่ามีความเกี่ยวข้องกันจังค่อยได้มา
ค่ะ
นะครับ นี่คือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ถ้ารับชมรับฟังน้กันแล้วนะครับอ่าความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ บางคนก็อาจจะบ่เชื่อบางคนก็เชื่อนะครับ เพราะฉะนั้นก็บ่ว่ากันนะครับไม่เชื่อแต่ก็ไม่ลบหลู่นะครับฟังไว้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ฟังแล้วครับบ่เชื่อก็ผ่านไปครับผม มานี่ในส่วนของตัวเลขนี้เฮ้าตะโกนขึ้นมาเสียงเดียวกันเมื่อกี้
ตี เพราะว่ามันถูก
ค่ะหนึ่งเจ็ดแปดค่ะหนึ่งเจ็ดแปด
แปดคน
ค่ะแปดคน
ค่ะ
ผู้ชายหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
ผู้หญิงเจ็ด
ค่ะ
ค่ะ
พ่อแก้วเห็นว่าเป็นอย่างไรครับตัวเลขตัวนี้
ผมเกิดบ่รู้ <laughs> ผมผมผมบ่มาผมบ่ใครซื้อเลขทำได้บัดเนี่ย
จ้ะ
อ๋อ เป็นคนบอซื้อ
ค่ะ
ครับ
เลข
ผมเป็นคนบ่ซื้อเลข
ค่ะ
บ่คิดมักเลขตัวใดแน่บ่ครับงวดนี้
ได้แต่ฝัน
จักครับหอดมือเหมือนกัน
บ่
ครับ
คนบ่สื่อเลยบ่คืนมากนะ
เออ ครับ
เอา
ค่ะ
บ่เป็นหยังครับผม หลังจากได้ฟังความฝันของพ่อแก้วแล้วครับผม เด่นเด่นๆเลยครับ คนแปดคนเดินอยู่ที่ร้อยพญานาคนะครับ คนข้างหน้าเป็นผู้ชายนะครับหนึ่งคน แล้วก็ข้างหลังเป็นผู้หญิงเจ็ดคนนะครับเลขที่เกี่ยวของมีแปดมีหนึ่งแล้วก็มีเจ็ด
ค่ะ และมีเจ็ดค่ะ
มีเจ็ด
อย่าเอ้ยหนึ่งอยู่ข้างหน้า
ค่ะหนึ่งแล้วก็เจ็ดแล้วก็แปด
อืม แปด อืม
ก็ผู้ชายหนึ่งคนผู้หญิงเจ็ดคนรวมกันทั้งหมดแปดคน
อืม
หนึ่งอยู่ข้างหน้านะครับอย่าลืม
ค่ะ
แต่ผู้ชายคนแก่เป็นเก้าก็ได้ เป็นห้าก็ได้หรือจะเป็นแปดก็ได้แล้วแต่
อันนี้ก็แล้วแต่จะพิจารณากันเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ แต่ว่าถ้าจะให้ตีก็บ่ฮู้ว่าสิตีเป็นตัวใดไปได้แล้วล่ะนอกจากอ๋อมีอยู่นะครับ มีเลขที่บ้านคือห้าสิบห้าหมู่สี่
ค่ะ
นะครับ เลขที่บ้านคือห้าสิบห้าหมู่สี่เนาะพ่อแก้วเนาะ
ครับ
บ้านหลังนั้นเนาะ
ครับ
พ่อแก้วมาอยู่ได้อ่าจักปีแล้วก็ครับ
หกเจ็ดปีครับ
หกเจ็ดปีเนาะ
ครับหกเจ็ดปีแล้ว
หกเจ็ดนี่ไม่ใช่บอกเป็นตัวไม่ใช่บอกเลขนะครับ พ่อแก้วไม่ได้บอกเลขเรื่องหกเจ็ดเนี่ย
ระยะเวลานะคะ
ระยะเวลา
ระยะเวลา
ระยะเวลาที่อยู่นะคะ
อ่าบ้านเลขที่ห้าสิบห้า
อืม
ค่ะ
ครับส่วนตัวเลขที่เห็นอยู่
รอยพญานาค
ในรอยพญานาคคือห้าแปด
ค่ะ
ใช่
นะครับ ตัวเลขที่เห็นอยู่ในรอยพญานาคคือห้าแปดส่วนคนชุดขาวที่เดินอยู่นะครับ ทั้งหมดแปดคนนะครับ ผู้ชายหนึ่งคนอยู่ข้างหน้า
เดินนำหน้า
นะครับ เดินนำหน้า แล้วก็
ผู้หญิงเดินตามเจ็ดคน
ผู้หญิงเดินตามเจ็ดคนนะครับกะล่องเบิงวาสิตีเป็นตัวใดนะครับก็แล้วแต่ความคิดเห็นไผมั่นใจวิจารณญาณจากของอ่าวิจารณญาณของตัวเองเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าในส่วนของแอดมินเนี่ยก็ตีได้ก็สินั่นละหนึ่ง
ค่ะ
เจ็ดแปดนะครับผมหนึ่งเจ็ดแปดหรือว่า
ค่ะ
แล้วเดิน แล้วเดินก็ไม่ได้เดินแบบอย่างนี้นะ เดินเดินอย่างนี้ด้วยนะ เดินแบบ
สลับสูงต่ำบ่ครับ
แบบ
หรือยังไงก่อนครับ
ก็เดินแบบเรียงลงไปเหมือนอย่างเงี้ยเอออย่างเงี้ย
สูงต่ำลงมาเลยครับ
สูง
เออ
เรียงไล่ตามลำดับ
สูงไล่ลงมาค่ะ
เออใช่
อ๋อ อ่าผู้อยู่ข้างหน้าสูงกว่าหมู่หรือว่าต่ำกว่าหมู่ครับ
สูงกว่าหมู่ครับ
คนข้างหน้าสูงที่สุด
ครับ ผมก็เลยว่าสงสัยตั้งได้กันนาคแท้เพราะว่าผู้สูงนาคหางต่ำได้แมันบ่ครับ
ค่ะ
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 หางต่ำลงมา
หัวสูงหางต่ำค่ะพญานาค
เดี๋ยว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 สูงอยู่ข้างหน้า
ก็คือหนึ่งมาแปดเหรอคะ
อืม
บ่แน่ใจครับ อันนี้ให้ FC มันพิจารณาเอา
มองหน้ากันแล้วก็พูดไม่ออกนะคะ
FC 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 จะพิจารณานะ
ครับให้ FC มันพิจารณาเอาเนาะ
ค่ะ
อ่า
โอ้ยคลิปนี้เป็นคลิปที่ยาวที่สุดที่เฮ็ดมาเลยครับ
ค่ะ
ค่ะ
ที่ว่าบ่ได้ไลฟ์สด เพราะว่าด้วยเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ น่าสนใจมาก ๆ เลย ฟังแล้วก็ยังโอ้ยนั่งฟังไปก็ขนลุกไปนะครับเนาะ
นี่ยังไม่จบนะ ยังมีตอนต่อไปนะ
ยังจะมีตอนต่อไปครับผมตอนต่อไปคือเถียงหน้าเถียงนั้นครับผม
ค่ะ
เถียงหน้าเถียงนั้นเลยครับ
เดี๋ยวเราจะไปดูอะไรนะคะสารน้อย
เราจะไปดู ฮะ
สารน้อย
ศาล
สารน้อย
ค่ะ
ค่ะสารน้อย
อ่า หลังจากนี้ไปเบิ่งสารน้อยแล้วนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวก็อาจสิไปเพิ่นอยู่หน้าบ่ครับพ่อแก้ว
อยู่เถียงเถียงนี่นะครับนี่นะ
โอ้
เนี่ยค่ะทาง
พรุ่งนี้
หลังคา
นู้นนะคะ
หลังคาอยู่นู่น
ขาวๆคุณแม่พุ่น
เนี่ยรังขาวๆเนี่ยค่ะนสิทางนั้นค่ะ
ครับ อืมเอา
เพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นสัมผัสกับปูได้ไป
ไป
ครับ
หาเพิ่นเบิ่ง
ค่ะ
เดี๋ยวไปหา
อยู่ครับ
ค่ะ
เพิ่นเบิ่งเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นเพิ่นสัมผัสกับปูกับหยังใดนี่มื้ออื่นเพิ่น
ค่ะ
ค่ะ
สิมาครับ
โอ้มื้อนี้เพิ่นมาอยู่บ่ครับ
อยู่มื้ออื่นเพิ่นสิมาเลี้ยงปูน้ำกัน
โอ้มื้ออื่นมัน
โอ
อ๋อ
สิมาเลี้ยงปู
ครับ
้
มา
ค่ะ
เดี๋ยวมื้อนี้เราเข้าไป
ทำพิธีเลี้ยงปู
ครับเพราะว่าเพิ่นเพิ่นก็มาอยู่ใหม่คือกัน
ถามก่อน
ครับ
บัดนี้เพิ่นเลยถือกันกับปู
ครับ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
อืม
เลยได้เลขได้หยังกันไป
ครับเอ้ามานี่ก็สิให้พ่อแก้วพาไปเบิ่งศาลจะจะเข้าได้บ่ครับ
ได้ครับไปจะข้าวก็ได้
ค่ะ
โอเค
ไปครับไป
ครับผมไป
ค่ะ
ปูเนี่ยแหละครับ
เห็นสินไหน
อืม
สินใหญ่ครับอ่าครับ
แสงสีอะไรคะพ่อแก้ว
ที่เป็นแสงม่วงไปเบิดเลย เป็นคือจังแก้วร้อยนะ
ค่ะ
แสงสีม่วงเหรอ
อ๋อ
ครับ
คะอ๋อ
นี่แหละ
ทุกวันพระเลยบ่ค่ะ
ครับทุกวันพระครับ
อุ้ยเฮาสิว่าเบิ่งเพิ่นกินจักทุ่มฮะ
โอ
เพิ่นกินจัก
้
ผมว่าใครเห็นแต่ว่าหมูหมูดีเจเพิ่นมาปลูกกล้วยเพิ่นที่เริ่มเห็นทันทีได้ครับ
ครับ
อ๋อค่ะ
อ๋อ
ดีเจอันหมูยายผ่องนี่ไหม
ค่ะ
อ๋อค่ะ
นั่นแหละครับ ไปสอบถามเพิ่นได้เพิ่นจะเห็นตลอด
ค่ะ
ครับผมอ๋อก็ได้เว้าไปในคลิปแล้วครับผมก็ลองแปลเบิ่งครับผมเอาตามความอ่า ความคิดเห็นไผมั่นครับผม เห็นคิดเห็นว่าจังไดก็ให้คอมเมนต์มาครับผม ให้คอมเมนต์มามาบอกกันนะครับเนาะเอาเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้มันยาวเกินไปแล้วครับผมแอดก็จะอ่าจบไปแค่นี้ก่อนนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวอีกคลิปคลิปหนึ่งก็คือจะไปดูสารดูสารเสร็จก็จะไปที่เทียงหน้า
ค่ะ ค่ะ
ครับ ไปสอบถามอ่าคนที่สัมผัสกับปูได้
ค่ะใช่ค่ะค่ะ
เนาะ โอเคครับผม
ค่ะ
ติดตาม
สวัสดีครับ
คลิปสองนะคะสวัสดีค่ะ
EP สองนะคะ สวัสดีค่ะ.